สวัสดีครับมาอีกแล้วครับเครื่องคุมในตำนาน นี่
ไม่ให้ใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใคร
มาอีกแล้วครับ วันนี้พามาดูงานคุมผ้าครับ
เออเราจะไปขายแนว
เครื่องคุมในตำนานอีกแล้วครับวันนี้ ตัวสวยๆไม่
พูดอย่างนี้รู้เขาไม่เคยพูดอย่างนี้
ทำไม่ทันครับ ต้องใช้อีกแล้วครับอาจารย์
เปิดตัวแนวต่าง
ในตำนานครับเหมือนเดิม
ไปเรื่อย
วันนี้พามาดู คุมแปลงมะเขือยาวครับ
จ้า ทวงนะ
ของพี่เขย แปลงนี้ปลูก4 ไร่
ไม่ยกโลเลย
ครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูครับว่า จะคุมยังไงวันนี้คุมสายใหม่ครับ สายใหม่ อุปกรณ์ต่อเสริมพิเศษ ตอนนี้กำลัง เตรียมอุปกรณ์ครับ คุมไปแล้ว2 ร่อง ก็ผมเพิ่ง มาทำคลิป ก็ เดี๋ยวจะ
เข้า
พาเพื่อนๆมาดูครับว่าคุมยังไง
ตอนนี้ กำลังต่อเครื่องคุมนะครับ
ทางนี้เอาสายไปทางนี้
คุมง่ายไหมวัน ง่ายอยู่ใช่ไหมคุมได้อยู่นะ
ดูกับคนเดิน
เครื่องคุมในตำนานครับคุมง่าย
มึงกับพ่อมึงหนู
เรามาดูผลงานของ
เก่าแต่ไม่แก่ครับเครื่องนี้
เอามันไปอยู่ไป มันต้นไหนใช่ไหมเนี่ย
นี่เป็นสายใหม่นะครับ
เดี๋ยวกำลังเตรียมอุปกรณ์ครับเดี๋ยวเพื่อนๆคอย
คือตีลอตเตอรี่ไปด้วย
ติดตามดูครับ คุมไปแล้ว2 ร่องครับแต่เมื่อกี้ม้วนผ้ายางมันไม่มี
ต้องแล้ว
บูทกันมันไหลไปไหลมาครับซ้ายขวาก็เลยต้องไปเอาเลื่อยมาตัด ท่อใส่
กำลังใส่นะครับ
กันโยกซ้ายโยกขวานะครับ นี่ก็ เริ่มแล้วครับ โอ้มีคนทวง <laughs> มีคนทวงนาเฮ้ย <laughs> มาดูเลยครับ นี่ครับงานจริงเลย ลองนี้เอียงหน่อยครับ ลองยกลองตะแคง
ดูสายมันจิกนะ
เดี๋ยวผมต้องใช้รถไถตามครับ คุมง่ายครับ เครื่องคุมในตำนานนะครับ สังเกตดูครับร่อง ที่สวนผม จะพากันยกอย่างนี้กันครับยกร่องอย่างนี้กันนะครับ ร่องสูงไหมสูงนะครับผมว่า30 เซนได้30 เซนน่าจะได้ ก็ เอามาให้เพื่อนๆดูครับว่าเผื่อเพื่อนๆอยากยกร่องแบบไหน ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆยกแบบไหนนะครับ ก็สุดหัวร่องครับ จะทำกันอย่างนี้นะครับ ก็จะยากหน่อยตรงหัวร่องครับใช้เวลาหน่อย
ใช้เวลานิดๆหน่อยๆ
นี่ครับมาดูการคุม ของจริงนะครับของผมเลย แบบที่ไม
อ๋อทำนี่ทางกันนี่ได้ดีไป่เลย
ต้องตัดต่อเยอะ ดูซิว่าจะมีปัญหาอะไร อ้าวเดี๋ยวครับ อย่างนี้เลยครับ ก็จะลากมาเข้าหัวร่องอย่างนี้ครับ สะดวกครับก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร
เฮ้ยมานี่เฮ้ยพี่ ช่วยกันเองนะ
เครื่องคุมก็เบา ไม่ต้องถึงกับต้องติดหางรถไถแล้วยกครับ
เฮ้ย
อย่างนี้มันเข้าหัวร่องยากครับในที่แคบๆแบบนี้ครับ
เอาแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
เวลาวิ่งมามันจะไม่สุด
เขียนตรงนี้นะ
หัวร่อง
โอ้ย
แบบนี้ง่ายดีครับ เข้าหัวร่องได้ในที่แคบๆได้ ถ้าเหลือนิดนึงก็ใช้คนลากต่อครับนิดเดียว หัวร่อง นี่มาทำคลิปให้ดู
มึงก็ไปขยันในของกันนั่น
วิธีการคุมอีก ก็ เป็นไปอีกแบบครับดูครับอุปกรณ์ต่อเสริม
นี่ผมไม่วันไหน
มีอะไรก็ใช้เกิดประโยชน์
พอ
อะไรที่มันสามารถทำให้เราทำงานได้ง่ายก็ทำไปเถอะครับ อย่าไปคิดเยอะ ครับ ถ้าใช้แรงงานเพื่อนๆลองคิดดูครับว่า ขนาดนี้ จะหมดค่าแรงงานไปเท่าไหร่ ลองคิดดูครับ
นี่
แล้ววันหนึ่งจะคุมเสร็จไหมคิดง่ายๆครับ4 ไร่
เขาวิ่งไปมันก็ถ่ายดูนี่
ถ้าฝนตกรีบๆหน่อยนี่ผมว่ายังไงก็ไม่ทัน เครียดเลยล่ะครับ เนี่ยลองมาดูอย่างนี้ครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคย ใช้งาน
พอดีผมลืมกดถ่ายนะครับ ตอนใส่แล้ว
อย่างนี้ครับ
เออ
ไม่ต้องติดเข้ากับโรตารี่ โรตารี่เราก็ไม่มีรอยเชื่อมไม่มีรอยเจีย ก็ดูดีครับ ไปเลยครับ ดูครับ ใช้งานง่ายไหมครับ ก็มีเก็บหัวงานบ้างนิดๆหน่อยๆครับต้อง ใช้จอบเก็บงานนิดหน่อย ก็เป็นธรรมชาติครับของเครื่องจักร ไม่ได้ละเอียดเหมือนกับ คนเรา ก็ให้ดูมุมไกลบ้างครับ ซูม2เท่าครับ ก็เนี่ยครับ สวยงาม สวยงามสวยงาม สวยงามครับ ก็ เห็นพี่บอกพอใจเลย แกคุมไปหลายรอบแล้วครับเครื่องนี้ ก็ใช้กันมาตลอดครับเพราะว่าเครื่องที่ทำสวยๆนั่นมัน ส่งลูกค้าไปหมดครับจะทำไว้ใช้เองแบบสวยๆก็ไม่ได้ใช้สักที ก็เลยต้องเอาเครื่องนี้มาใช้กันครับเอาไว้สำรอง เครื่องคุมในตำนานครับ ตัวนี้เป็นตัวทดลอง เปรียบไปก็เป็นเหมือนอาจารย์นะครับ คอยสอนให้ผมพัฒนาไปอย่างนู้นอย่างนี้ ก็เดี๋ยวมาดูคุมอีกร่องครับ ก็ใช้เวลาหน่อยครับ หัวร่อง แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องคุมครับที่ ใช้เวลารอนาน มันเกี่ยวกับ ตัวม้วนผ้ายางที่อยู่ข้างหลังครับคือเรา ใช้ไม้มัดเอาครับ มันจะแบบหลวมครับโยกไปโยกมา เครื่องคุมไม่ได้มีปัญหาครับ มันจะไปมีปัญหาไอ้ตรงม้วนผ้ายางที่อยู่กับรถไถคือเครื่องคุมตัวนี้มันเป็นเครื่องคุมตัวเก่าของผม เสร็จแล้วผมไม่ได้ทำตัวปล่อยม้วนปล่อยผ้ายางปล่อยม้วนน้ำหยด ปล่อยสายน้ำหยดข้างบนผมไม่ได้ทำครับ ก็เลยต้องเอามาติดหลังรถไถแบบนี้ครับ ตัวเครื่องคุมครับก็อย่างร่องเมื่อกี้ที่ขับมามันร่องมันจะเอียงๆครับ เนี่ยร่องไหนร่องนี้ฮะ มันจะเอียงแต่มันก็คุมมาได้สวยครับก็ดูครับเพื่อนๆดู เครื่องคุมที่ไม่ได้ติดกับตัวรถไถโดยตรง แต่ตัวนี้ ร่องนี้ ร่องค่อนข้างจะสวยก็คุมไปได้ดีครับ มาแล้วครับ ดูมุมไกลก็กันก่อนครับ เดี๋ยวคุมมาลองมันจะมีปัญหาอะไรไหม ถ้าจะไปดูมุมไกลๆเลยมันก็ คุมกันอย่างนี้ครับเพื่อนๆก็ดูครับ เพื่อนๆคนไหนที่สงสัยว่า จะคุมร่องสูงได้ไหมนี่แหละครับร่องสูงผมอธิบายไม่ถูก <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไง ไม่รู้เพื่อนๆอาจจะไม่ได้ทำเหมือนผม ก็ลองดูคลิปนี้ดูครับแล้วเราคิดว่ามันจะทำได้ไหม ในแปลงของเพื่อนๆ สูตรหัวร่องครับ ตัดสาย ดูครับอุปกรณ์ มีอะไรก็ใช้เกิดประโยชน์ครับอย่าไปคิดมาก เดี๋ยวมาดูร่องถัดไปครับ คุมกันยาวๆวันนี้ แต่ไม่รู้จะทำคลิปได้ถึงตอนไหนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องมีไป ยกแปลง ผักให้พี่สาวอีก หัวร่องลากนิดนึงครับ เดี๋ยวมาดูร่องถัดไปครับ เข้าหัวร่องครับ เชือกมัดเชือก พอมันครับ ขึ้นหัวร่องแล้วครับ ก็งานคุมก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็ ผมต้องขอตัวไป ยกร่องให้พี่สาวอีกครับ มีแปลงหนึ่งครับรอยกแปลงอยู่นะครับ ก็ขอฝาก ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ
สวยไหม
สวยสวย
สวยไหม
สวย
ไม่ได้ยิน
สวย
สวยสวย
ฮะสวย <laughs> ครับ ยังไงขอฝากคลิปไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆครับ